แทนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวน้อง Mac นะคะ น้อง iMac เนาะคลิปก่อน เราก็รีวิวไป ส่วนวันนี้เราจะมารีวิว ASUS นะคะ นี่กล่องเขาเขียนไว้เลยว่า ASUS All in One นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ M241D นะคะ ตัวนี้เราเฟ้นหาทุกที่นะคะ เราอยู่ที่ขอนแก่นเนาะเราก็ไปตามหาทั้งตึกคอมเซ็นทรัลทุกที่ Lazada Shopee ไปทุกที่แต่สุดท้ายเรามาจบที่ Lazada นะคะ ซึ่งมีอยู่ร้านเดียวและเราได้ราคาดีมากเลยนะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 17990 นะคะตีมกลมประมาณ 18,000
สเปคคร่าวๆก็จะเป็น CPU AMD นะครับ Ryzen 5 3500U 2.4 จิกแล้วก็แรมเป็นแรม4 จิก
แรม 4
นะครับแรม4จิกแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ที่สำคัญตัวนี้ฮาร์ดดิสก์เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา
1เทราไบต์
อยู่เนาะ1 เทราไบต์พอร์ต
1เทราไบต์
Wi-Fi พอร์ตบลูทูธเนี่ยเป็นบลูทูธ
เยอะมาก 5.0
5.0 นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าโอเค แต่ว่าตัวที่มันจะโหลดหน่อยก็คือฮาร์ดดิสก์ยังเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ยังไม่ใช่ SSD ถ้าได้ SSD น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าอาจจะราคา
แต่ราคานี้ก็คงไม่ได้
อาจจะไม่ได้ คือราคาอยู่ที่
17,990 บาทนะคะ
มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ Full HD 23.8 นิ้วนะครับ 24 นิ้วเท่าๆกับตัวเจ้านี่นะครับ
iMac
iMac
24 นิ้วของเรา
แต่ราคาห่างกันประมาณ 3 เท่าตัว
ส่วนตัวนี้นะคะมันก็จะโอเคตรงดีนะ ถือว่าดีเลยตรงที่เขาจะให้ Microsoft นะคะ
เป็น Microsoft แท้
มา Microsoft แท้
Windows แท้
ซึ่ง Windows ก็แท้ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยก็จะฟรีนะคะ
ว้าว
แล้วก็
ฟรีเลย
ตอนที่เราได้มาเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนด้วยนะคะ
ก็ต้องมานั่งอัปเดตนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ต่อสายแลนเนาะมันจะดีกว่า
ใช่เพราะว่า
อันนี้เรามาใช้ Wi-Fi ก็
เราต่อไป
หลายชั่วโมงพอสมควร
5G ก็ยังช้า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไปพร้อมกันนะคะ ตัวนี้เราได้เช็คเบื้องต้นไปแล้วเนาะ
ได้แกะแล้ว แกะดูแล้วนะครับ
นี่ อันนี้ก็คือเป็นปลั๊กเขานะคะ อันนี้
ปลั๊กแบบนี้
เวลาเราจะเสียบแล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์
ตัวนี้อะแดปเตอร์ 90 วัตต์ กินไฟไม่เยอะนะครับ
มันตอนมามันจะแยกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาเสียบเข้าแบบนี้ นี่รูเขานะคะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ที่มันหายากอาจจะเป็นพอ work from home เยอะเนาะ สเปคนี้แนะนำก่อนว่าเป็นสเปคทำงานเนาะ
เอกสาร
ทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลง
ไม่ใช่ทำงานกราฟิกนะคะ
ถ้างานกราฟิกอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะโอเคอันนี้ก็จะมีกล่อง
อันนี้ก็กล่องอุปกรณ์
อันนี้กล่องข้างในจะเป็น คีย์บอร์ดกับเมาส์
ตัวนี้ได้ฟรีนะคะเพื่อนๆตัวนี้ได้ฟรีเลยคือมา
แกะดู มากับตัวเครื่องเลย
กับราคานี้ใช่
ตัวนี้จะเป็นใส่ถ่านใส่ถ่านทั้งคู่แหละแล้วเราก็แกะดูแล้วเรียบร้อย setting
แต่คือถ่านเนี่ยคือมาจากเขานะคะมาจากร้านมาจาก ASUS เลย
เป็นของ ASUS เลย
ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ Wi-Fi เขาเรียกว่าอะไรนะบลูทูธ
เป็นบลูทูธ คีย์บอร์ดบลูทูธก็เหมือนกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นถอดไอตัวสายอะไรนะ
ตัวรับสัญญาณ
USB
ไปเสียบด้านหลังเครื่องเนาะ
ไปเสียบ ซึ่งถือว่าช่องเยอะมากๆเลยนะคะรุ่นนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
โอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาดูจอกัน
เนี่ยครับเขาก็จะใส่มาประมาณนี้
มีโฟมนะคะ
มีโฟมค่อน
ตัวนี้ร้านนี้นะคะเราได้มาจากอะไรนะ
เดี๋ยวเอียงนิดนึงนอนลงก็ได้
จาก Lazada นะคะส่งมาจากกระบี่
ว้าว
จริงๆพี่เขาแจ้งว่าส่งมาวันพุธนะคะแต่ว่าพี่เขาส่งมาก่อนกำหนด
คือในกล่องเขาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ save
ออกเลย
มาค่อนข้างดีเพราะว่าเนี่ยครับเดี๋ยว แป๊บ
ตึ้ง อึ๊บ
จะเน้นๆนิดนึง
อึ๊บ
ประมาณนี้
นี่ถ้าดูไม่ออกนี่คิดว่าเป็น iMac เลยนะคะ นี่น้องเขาก็จะเอียงมาแบบนี้
ถือว่าสวยงาม เขาจะ
ห่อด้วยกระดาษแบบคล้ายๆแบบ
งุ้มลงนิดนึง
กระดาษผ้าๆจากนี้เราก็แกะ
อุปกรณ์เดี๋ยวเราลองอุปกรณ์มาวาง
อันนี้ทุเรศมาก
เป็นแบบนี้ เงยหน้าขึ้น
เราหักน้องขึ้นอย่างนี้ได้เลย
ประมาณนี้
อึ๊บนี่นะคะ
เนี่ยครับอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้
ครบ
ครบเลยพร้อมใช้งานไม่มีสายพลุงพลังอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง CD-ROM แบบ เป็น
เป็นกล่อง
ต่อแยกเนาะกล่องแยกเพื่อใครได้ใช้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะโปรแกรมต่างๆนี่ครับเป็นของ ASUS มาเลยเนาะก็เผื่อใครได้ใช้เขาก็จะมีแถมมาให้แต่ถามว่าถ้าไม่ต่อก็ ไม่เป็นไรครับแต่ดูสวยงามนะดูโอเค
ดีกว่าไม่ได้
ดูโอเคเลยครับสำหรับใครที่จำเป็นยังต้องใช้อยู่ก็เอาไว้ใช้ได้แต่ถ้าเกิดใครต้องการความสวยงามนะครับเรียบง่ายก็คือไม่มีสาย
มินิมอล
ใดๆเลยมินิมอล
ยกเว้นนี่
มีสายเดียวที่จะเข้าเครื่องคือสาย ตัวนี้ ตัวนี้ สายเดียว
โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเนาะ
นี้ เราก็จะแกะออก
น้องก็จะห่อมาแบบนี้นะคะ
ปึ๊บ ลักษณะคล้ายแม็กมากครับนี่เราก็ดึงขึ้นเดี๋ยวแกะ
ดึง แทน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 นี่นะคะก็เป็นจอ
ว้า ว นี่
23.8 นิ้ว ถือว่ารูปลักษณ์ใช้ได้เลยนะคะเพื่อน
ประมาณนี้ เดี๋ยวดูเนื้อวัสดุนะครับวันนี้เรามาดูรีวิวภายนอกเนาะยังไม่ต้องลงลึกเรื่องรายละเอียดภายใน ตัวนี้ มีโลโก้เขาอยู่ด้านล่าง มีกล้องแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นรูไมค์ รูเขาเรียกอะไรนะรูไมค์เลยสองอันเนี่ย นะครับตัวนี้
รุ่นนี้พิเศษคือมันมีกล้องเนาะถ้าเทียบกับพวกAcer
หลายๆตัวจะไม่มีกล้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็
Lenovo หลายๆตัวใช่กับราคาขนาดนี้
Work from home หรือเรียนออนไลน์เด็กๆครับก็ถือว่าจำเป็นเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นจุดไฟแสดงสถานะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะเห็นอยู่นี่
เวลาที่เราเปิดเครื่อง
ตัวนี้ไฟแสดงเวลาเปิดตัวนี้ด้านหน้า ด้านล่างจะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ
ไม่กิ๊กก๊อกนะคะ
ส่วนไอตัวขาจะเป็นอลูมิเนียมนะ ฟังดูเสียง
เรียกว่าอร่อยอะ
ดูโอเคเลยครับดูโอเคอ่ะเดี๋ยวกลับด้านมาดูด้านหลัง
แทน
ตัวนี้สำคัญอย่างหนึ่งนะว่าไอเนี่ยครับขาด้านล่างค่อนข้างที่จะ ดูสวยนะครับดูเหนียวเลยแน่นนี่
เหนียวแน่น
ดูรูปทรงเขานะครับเนี่ย โอเค ตัวนี้จะปรับระดับได้ขึ้นลงไม่ได้นะแต่จะปรับระดับลักษณะนี้ งุ้ม แล้วก็เงยขึ้น ได้ประมาณนี้เงยสุดก็ประมาณนี้ แล้วก็งุ้มลงสุดๆก็จะประมาณนี้ โอเคระดับอยู่ประมาณนี้
ช่อง
คราวนี้เดี๋ยวดูช่องเนาะด้านหลังค่อนข้างครบถ้วนครับตอนนี้เดี๋ยวดูโลโก้ก่อน นี่โลโก้เขามาเป็นแบบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังเนี่ย วัสดุเป็นพลาสติก เขาเรียกอะไรนะเป็นปุ่มๆนูนๆเนาะนิดนึง นะครับไม่ใช่เรียบเนาะจะเป็น
คล้ายๆลายงูอ่ะ
น่าเขาเรียกอะไรสัมผัสแล้วดูแบบพรีเมียมขึ้นมานะแต่ว่าก็เป็นพลาสติกแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมก็โอเคครับในราคาประมาณนี้เนาะคงไม่ใช่อลูมิเนียมเหมือนอย่าง
นิดนึง
iMac เครื่องละเกือบแสนนะครับ อันนี้มันก็ประมาณ 20,000 20,000 ทอน 2,000 นี่ครับ AMD Ryzen 5 3500U นะครับสเปคก็เป็นสเปคทำงานนั่นแหละเนาะไม่ใช่สเปคเล่นเกมไม่ใช่คอมเกมเมอร์เนาะ
ไม่ได้บุ
อันนี้พอร์ตคราวนี้เรามาดูพอร์ตสิ่งสำคัญคือ1ครับตัวนี้เป็นช่อง HDMI มีช่อง 1 2 3 4 USB A นะครับ4ช่องแล้วก็มี ช่องอันนี้เป็น HDMI อีกช่องหนึ่ง ต่อได้ขาออกขาเข้าคือหมายความว่า เราสามารถใช้จอเนี่ยครับเป็นจอมอนิเตอร์เฉยๆก็ได้ถ้าเรามี คอมหรือมีกล้องวงจรปิดที่เราต้องใช้จอเราก็จะกดโหมด เป็นกดโหมดใช้จอมอนิเตอร์ธรรมดาเนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นช่อง
ได้
แลนช่องสายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เป็นช่อง พอร์ต power ช่องสายไฟเข้าก็มีแค่นี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณ
เวลาเรา
เสียบ
ปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะปุ๊บนี่ เรียบร้อยมีแค่สายเดียว
แค่นี้ ง่ายมากเนาะแล้วก็ ตัว power อยู่ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบลักษณะเขาเรียกอะไรนะ เป็นรูระบายอากาศเนาะมีพัดลมอยู่ด้านล่างแล้วก็มีปุ่ม restart มีช่องเหมือนช่อง USB อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะเสียบอย่างตัวเมาส์นะนี่ตัวเมาส์จะมีตัวนี้ครับมา เราอาจจะเสียบไม่เสียบด้านหลัง เราอาจจะเสียบด้านล่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งเสริมให้
ช่องเยอะมาก
นี่ครับรูปร่างเขาลองหมุนมาด้านหน้าดู
ปุ๊บ
โอเค เนี่ยครับ
หนักอยู่นะคะ
ถือว่า โอเคนะ รูปร่างก็ ใช้ได้ครับ สวยงาม สำหรับ ราคาสำหรับการใช้งานนะคราวนี้เรามาดูอันนี้ฮะกล้องอันนี้ลำโพงก็จะ built-in ในตรงนี้เลย แถบด้านล่างช่วงนี้เนาะ โอเค ความบาง อันนี้เรามาดูด้านข้างครับ ความบางก็ ประมาณนี้ นี้ลองมือเรา
นิ้วกลาง
ประมาณนิ้วกลาง1นิ้วแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าด้านหลังก็จะแบบ พองๆออกมา นูนๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนามากนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก สำหรับคนที่เกียจยก PC ไหนจะสายจอสายคีย์บอร์ดสาย
เปลืองพื้นที่ด้วย
ต่างๆมันจะเยอะไปโอเค เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดู ตอนนี้เราอัปเดต Windows แล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งวันเลยเมื่อวาน
ซึ่ง <laughs> ของมาถึงช่วงบ่าย
นานมาก
เราก็อัปเดตทั้งวันจนถึงค่ำ
เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องไป worry ว่าเอ้ยมันจะอัปเดตได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ว่า Windows แท้อัปเดตได้เรื่อยๆนะครับแต่
ต้องอัปเดต
ทางร้านก็แนะนำว่ายังไม่อยากให้ไปอัปเดตไอตัว Windows 11 เนาะยังไม่สมบูรณ์
ใช่เพราะว่ามันยังไม่
คราวนี้เดี๋ยวเราลองเปิด
เปิดเลย
ลองใช้งานดูเดี๋ยวแกะ
ติดปะ
ยังไม่เปิดสวิตช์เลยป่ะ ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว ปุ๊บ นี่ เราก็จะมีไฟสถานะขึ้นเนาะเราเปิดแบบนี้
PC Mode
PC Mode คือโหมดที่ใช้ คอมตัวนี้เป็น PC เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับคอมตัวนี้สามารถใช้เป็น เขาเรียกมอนิเตอร์ได้
จอ
นี่ฮะ ตอนนี้เราต่อแล้วคราวนี้เราต่อไอตัวอันนี้อย่าง ต่อแล้วเรียบร้อยนะโอเคนี่คือการรัน Windows เนาะรอแป๊บหนึ่งตามสไตล์คอม Windows ที่สเปคไม่ได้สูงมากนะครับแรม4 จิก ฮาร์ดดิสก์1 TB แต่เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะยังไม่ใช่ SSD เนาะอาจจะช้านิดนึง นะครับแล้วก็ AMD Ryzen 5 3502 2.4 จิกเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ มาแล้วโอเคอันนี้เราก็ใส่รหัส โอเคเนี่ยครับเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะหน้าตาของ Windows ที่อัปเดตแล้วก็จะเป็น
หน้าตาเดิมๆของ Windows
โลโก้ เขาแบบนี้ รอนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test เนาะ ความสามารถประสิทธิภาพคร่าวๆเนาะของน้อง ASUS กันว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมตัวนี้ครับอย่างที่บอกเนาะมันเป็นออฟฟิศ แท้ก็จะสามารถที่จะอัปเดต อะไรได้ตลอดนะฮะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราลอง test ดูกับการใช้โคม โดยการเปิด YouTube เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปิดเสียงเนาะเดี๋ยวติด ลิขสิทธิ์ ปิดเสียงไว้ก่อนโอเคเปิด YouTube
มันก็จะหน่วงๆบ้างนิดนึง
ใช่ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับเน็ตของเราด้วยเนาะแต่เนี่ยฮะก็เวลาเราเลื่อนดู YouTube ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยใช้ได้นะ
smooth
smooth อยู่พอสมควรเนาะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นพวกฝั่งทางของ Apple แต่ด้วยความเป็น Windows ต่อให้แรงขนาดไหนก็จะไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับเนี่ยฮะการเลื่อนอย่างนี้เนาะเราลองเปิดทิ้งไว้สัก3หน้าเราลองกดดู ตัวนี้ แต่ความคมของจอเนาะถือว่า ใช้ได้นะครับในราคานี้แล้วก็จอขนาดใหญ่ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมันก็มีเนาะ ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กจอที่ขนาดใหญ่ขนาด24นิ้วเนี่ยมันไม่มี อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเพย์YouTube ประมาณ ดูนะว่ามันจะ
สามแท็บ
สัก กี่ Windows กี่แท็บเนาะ
ก็ตอนแรกเราก็มองว่าเราจะเอาตัว All in one หรือตัวโน้ตบุ๊กดีนะคะ ถ้าเทียบกับราคาไม่เกิน 20,000 คือเราตั้งเป้าว่าราคานี้เรารับได้นะคะ
20,000ไม่บวกนะฮะลบอย่างเดียวตัวนี้ก็ 20,000 ลบเหลือ 2,000 โดยประมาณเนาะหมื่นกว่าบาทเนี่ยเราก็กดดู เนี่ยครับ4แท็บก็ เล่นพร้อมกัน เลยทั้ง4แท็บก็ถือว่าใช้ได้เนาะสำหรับ นี่ ก็อาจจะมีกระตุกนิดนึงลองอีกสักแท็บ สำหรับการทำงานทั่วไปเสียงก็จะออกอยู่ประมาณนี้ครับด้านล่างแถบนี้ทั้งหมด กล้องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าความคมชัดประมาณไหนกล้องก็ ใช้ได้สำหรับการประชุมงานสำหรับการ
ซูม โปรแกรมซูม
โปรแกรม Zoom หรือ FaceTime เอ้ยไม่ใช่ FaceTime อะไรนะ Line เนาะ
วิดีโอคอล
วิดีโอคอลของ Line อะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ฮะเราลองกดดู ตอนนี้เราก็เล่น ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3
5แท็บ
5 แท็บพร้อมกันเลย ก็ไม่สะดุดนะครับ แต่ก็อาจจะแบบหน่วงๆนิดนึงแต่ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้เนี่ยฮะ
นิดนึง
ก็ดูได้
จริงๆ ถ้าเราไม่เจออันที่เร็วกว่า เราก็จะไม่รู้ถึงความช้าหรือความหน่วงของมัน
คือในราคานี้ถ้าเป็นอย่างโน้ตบุ๊กข้อดีเขาคือเขาก็จะมีแบตเตอรี่สามารถเคลื่อนย้ายได้
สะดวก
แล้วก็ความสะดวกสบายความเบาแต่อย่างตัวนี้ก็ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 กิโลแต่ข้อดีของเขานะข้อที่1เลยนะครับคือหน้าจอ Full HD ก็ถือว่าเหลือๆครับสำหรับหน้าจอขนาด 24 นิ้ว นี่ฮะเดี๋ยวเราลองขยายใหญ่ดูเนาะตัวนี้ ความคมชัดสูงสุดลองดู ตัวนี้เล่นที่แท็บที่ 5 นะครับขยายใหญ่ ก็จะเต็มจอประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคสีสัน อันนี้ความสว่างเดี๋ยวเราเพิ่มความสว่างดู ปึ๊บเร่ง ตัวนี้ความสว่างหน้าจอไม่ได้ปรับออโต้เนาะก็ต้องปรับ อัตโนมือ ปรับเอง
ไม่มีหรอกออโต้
เนี่ยครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค อีก4แท็บก็ยังเล่นอยู่เราลองกดดูเนี่ยฮะก็ยังเล่นอยู่ นี่ ก็ยังถือว่าทำงานได้นะหรือว่าเราจะเข้า Facebook เข้าอะไรต่อก็ยังโอเคก็ยังใช้งานได้ต่ออยู่ นะครับ ประมาณนี้หรือเรากดไว้เราไว้ฟังเพลงเราไปเปิด Microsoft Word ก็จะเริ่มหน่วงแล้วครับเนี่ย นี่ฮะเป็น Office ตัวนี้น่าจะอัปเดตเป็นปัจจุบันแล้ว
ออฟฟิศ365
เป็นของแท้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไรนะครับเวลาเราไปกดอัปเดต นี่ฮะก็จะประมาณนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ถือว่าเร็วแล้วก็ไม่ได้ถือว่าช้าจนน่ารำคาญเนาะเพราะว่าตัวนี้อย่าลืมว่าเราเปิดไว้5แท็บ หนักๆเลยดูวิดีโอ5แท็บ เนี่ยครับก็ยังถือว่าโอเคนะใช้งานได้ ระดับหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ โอเคอันนี้คือข้อดี ข้อเสียคือ อาจจะเขาเรียกอะไรนะ
ช้า
หน่วงไปนิดนึงสำหรับคนที่แบบต้องการความเร็วหรือเราไปสัมผัสอุปกรณ์ที่มันเร็วกว่านี้มาแต่ถามว่าพอเพียงกับการใช้งานไหมพอเนาะแล้วก็ การเคลื่อนย้ายอาจจะไม่สะดวกเท่าโน้ตบุ๊กนะครับส่วนข้อดีก็อย่างที่บอกครับขนาดหน้าจอลำโพงอะไรต่างๆเราไม่ต้อง เขาเรียกอะไร
กล้องก็มี
กล้องก็มีเดี๋ยวเราลืมจะไปเทสกล้องคราวนี้เดี๋ยวเราออกตัวนี้ก่อน โอเค กดดู
กล้องอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ1 ล้านป่ะ ความละเอียด
น่าจะประมาณนั้นเนาะว่าเป็นกล้อง ระดับ เขาเรียกอะไรนะพวก ใช้งานทั่วไปแหละ มันก็ไม่ได้
ก็ดีกว่า VGA อยู่
ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับกล้องเว็บแคม แต่มัน built-in มาเลยไงฮะพอเราเปิดกล้องปุ๊บไอตัวไฟ ตัวนี้ก็จะขึ้น ไฟสถานะไอ้แสดงว่าไอ้สองปุ่มซ้ายขวาตรงนี้ก็คือ รูของไมค์ก็จะประมาณนี้ ก็จะถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรได้ตัวนี้เป็นภาพ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเนาะถ้า คอมโดยทั่วไปปกติเราจะเห็นมัน built-in กล้องมาที่
ด้านบน
ด้านบนแต่ตัวเนี้ยเขา built-in มาที่ด้านล่าง ข้อดีของมันคือด้านบนมันก็จะบางมากเห็นไหมครับขอบจอนี่แทบจะชน คือบางบางสุดๆชนขอบไปเลย นี่คือข้อดีเนาะส่วนข้อเสียคืออย่างที่เนี่ยครับเราเห็นภาพ อันนี้คือผมมองจอ ภาพมันก็จะเหมือนเราไม่ได้มองกล้องสมมุติเราคุย แต่เนี้ยคือมองกล้องเห็นไหมครับเนี่ยสมมุติเรามองกล้อง คือแบบความห่าง มันจะเยอะไปนิดนึงมันก็เลยทำให้ดูเหมือนแบบภาพมันจะมุมงัดๆหน่อยสมมุติเราเงยขึ้นประมาณนี้ ก็จะดีขึ้นครับ เงยหน้าจอขึ้นนิดนึง เวลาเราใช้กล้องอะเนาะเพราะว่ากล้องมันอยู่ด้านล่าง จะประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ ตัวนี้ ก็ไม่ได้คมชัดมากมายแต่ก็ พอไหมพอ สำหรับประชุมต้องพอเนาะ
ต้องพอ
เนี่ยครับก็ประมาณนี้เป็น Windows 10 ซึ่งอัปเดต โอเคเดี๋ยวสรุปครับ ข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนในงบที่ราคา 17,990 บาทตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบสเปคกับ
990 บาท ราคา
PC ด้วยกัน PC ถ้าราคานี้อาจจะถูกกว่าอาจจะได้สเปคที่ดีกว่านะครับแต่ข้อจำกัดมันก็มาตามด้วยคือก็ต้องมีเคส มีจอแยกนะครับถ้า
ย้ายไม่ได้
ขนย้ายการเคลื่อนย้ายหรืออย่างเนี้ยครับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดของเขาเลย นี่เลย คือของมากับตัวเขาเลยสีเขาก็จะ match กันเห็นไหมครับเนี่ยครับสีเขาก็จะ match กันคือเขาจะมาเป็นเซตแล้วก็ไม่มีสาย ค่อนข้างมินิมอลเลยนะครับเนี่ยสวยงามนี่ก็คือเมาส์ก็จะเป็นสีแบบโทนเดียวกันเนาะแต่วัสดุก็อย่างที่บอกครับก็ยังเป็นพลาสติก แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ครับโอเคนี่คือความสวยงามของเขาก็มีแค่สายเดียวที่จะเข้ามา อ้าว หลุดเลย
ลดปะ
ก็จะมีเมื่อกี้มือไปโดนก็จะมีสายเดียวที่เข้ามานี่ครับก็คือสายตัว power หรือแล้วเกิดเราต่อเครื่องปริ้นต่ออะไรก็ ว่ากันไปเนาะความสวยงามก็จะประมาณนี้เนาะสีออกแบบเขาเรียกสีอะไรนะ ส
สีทีองอ่ะสี rose gold อ่ะ
ทองทองสี rose gold คล้ายๆแบบ iPhone อะไรนะ iPhone
SE ป่ะ
ประมาณนั้น แต่ก็จะไม่จี๊ดจ๊าดนะผมมองว่าถ้าเกิดแบบสีมันจี๊ดจ๊าดกว่านี้น่าจะสวยว่าสีนี้เอาจะดูแบบแต่ก็ดู
มันก็ดูพรีเมียมนะ
เรียบดูหรูขึ้นเนาะด้วยขอบจอ
เออดูเรียบ
เนี่ยครับ
บางมากๆ
บางมากก็คือชนขอบอ่ะชนขอบเลย ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาต้องเอากล้องมาไว้ข้างล่าง ถ้าเกิดเราเอากล้องไว้ข้างบนปุ๊บก็ต้องมีแถบอยู่ข้างบนอีกอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไม่สวยงามเนาะ ก็ถือว่าสำหรับการใช้งาน work from home เป็น เรียนออนไลน์นะครับ ใช้งานเอกสารทั่วไปถือว่าผมว่าผ่านเนาะ ผ่าน ใช้งานดูหนังฟังเพลงต่างๆ เชื่อมต่อพอร์ต แล้วก็ที่สำคัญบลูทูธ 5.0 ข้อดีของบลูทูธ 5.0 คือเวลาเราเชื่อมต่อไอ้พวก ลำโพงบลูทูธอะฮะลำโพงไร้สายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสียงกับภาพมันจะตรงกัน คือมันจะค่อนข้างเร็วกว่าบลูทูธเวอร์ชันก่อนเนาะ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนราคานี้แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวท่านลองไป search หาสอบถาม ถ้าเกิดมีจังหวะดีๆ อาจจะได้ถูกกว่านี้ เนาะของแถมอะไรต่างๆ
ก็ หาได้ทั่วไปนะคะ ร้านจิ๊บเอ่ย อะไรอะ IT City Lazada Shopee นะคะ
ส่วนตัวนี้เราได้มาจากร้า
Lazada ร้าน
นใน Lazada
NOA Store นะคะ ใน Lazada
ตัวนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ซื้อมารีวิวเอง
เงินตัวเอง
รีวิวเอง ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสีย แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคาดหวังถึงความลื่น ความเร็วระดับ iPad ระดับอะไรอย่างเงี้ย
iMac
ไม่ได้
MacBook
แต่ถ้าเกิดเราคาดหวังความเร็วระดับประมาณ ถ้าเป็นฝั่ง Intel ก็อาจจะเป็น Core i3 อะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะ แต่ที่มันโหลดหน่อยนิดนึงเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์มันยังเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ถ้าเกิดเป็น SSD เข้าไปเนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แต่ว่า คือความจุมันอาจจะน้อยไงในราคานี้อาจจะได้ความจุแค่128อย่างเงี้ย
กับราคา
เราก็จะใส่ข้อมูลอะไรไม่ได้ แต่ตัวนี้คือมาเต็มคือ 1 TB แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ แบกอยู่ที่แรม4 จิกก็ความเร็วก็เนี่ยครับประมาณนี้ที่ทดสอบไว้ การใช้งานทั่วๆไปถือว่าโอเค ส่วนการ เขาเรียกอะไรนะ การใช้งานหนักๆอาจจะไม่เหมาะนี้บอกไว้ก่อนตรงๆเลยกราฟิก
กราฟิกสายนี้ไม่เหมาะนะคะ
อาจจะไม่เหมาะนะครับ ดูหนังฟังเพลงแล้วก็เป็นคอมสำหรับเด็กๆเรียน
เอกสารเอ่ย
ออนไลน์
Word เอ่ย Excel เอ่ยได้ค่ะ ผ่าน PowerPoint ได้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีคอมเมนต์สอบถามหรืออยากทราบสเปคเพิ่มเติมส่วนไหน อยากทราบรีวิวส่วนไหนที่ขาดตกไปก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ